เดี๋ยวนี้
ไหนพวกมันวะ
ด้านในด้านในด้านใน
ข้างในข้างในข้างใน
ด้านในด้านในเนี่ยรถพวกมันหมดเลย
ข้างในข้างในครับก่ออยู่ข้างในครับก่ออยู่
บอกให้เอาไปเทียบมาดิ
ขาตายนะขาตายนะ
อาบิเทนกำลังแย่ลุงตอนเนี้ย
กูใส่กูเป็นแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโทษทีเซิร์ก
เอ้าใครยิงอ่ะ
กูโทษทีไอ้เหี้ย
มึงจะแทงเองทำไมอ่ะ
ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนขี้สวนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยโวยเอ้ยตัวฟรีอีกแล้วไอ้สัตว์
ได้หนึ่งสวยพี่สวยครับ
สวยไอ้สัตว์
เฮ้ยไม้หลัง
สวยบูทดิสวยสัตว์มาดิตีไปสวนสวยคลิปอีกสวยระวังคลิปอีกคลิปอีกไอ้เหี้ยสวยจัดไอ้เหี้ยสวยจัดใครวะโดนว่าโดนโดนไหมนะโดนโดนขี้อุ้ยไม่โดนเหี้ยสวยจัดใครไว้แจ็คเหรอไอ้ตีเหรอไอ้เหี้ยตีโคตรโหดตีปาดพืดว่าละตายสวยเหี้ยสวยจัดถ่วงไว้ถ่วงไว้โอ้โหเหี้ยดูล้มเป็นผักเลยนครบูดไอ้เหี้ยถ้ากูได้สวนหน่อยนะ
ตายปะเจ๊
ตาย
โคเพื่อนโคเพื่อนโคเพื่อนหน่อยโคเพื่อน
ห่อแม่ให้หมดเลยพวกเนี้ยห่อเลย
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วชุบหน่อย
กูห่อเองตัวเนี้ย
ครับชุบหน่อย
เด้งเด้งให้หมดเลย
แล้วมันรู้ได้ว่าเป็นกูไอ้สัส
ห่อให้หมดเลย
อ๋อคนละตัว
ไม่ต้องเปย์กูศพแล้ว
ศพเฮ้ยเดี๋ยวกูอุ้มเดี๋ยวกูอุ้ม
กูศพแล้ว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 
ทำไมกูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่หลายคน
จะห่อไป
กูศพแล้วกูศพแล้ว
เอา
ใครเอา
กูจะเหี้ยอะไรเลย
เคสนี้เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
ก็ต้องห่อเปย์ห่อทำเหี้ยอะไรศพเปย์
เอาไปหอดเหี้ยอะไรเลย
พี่วาวพี่วาวมาพี่วาวมาพี่วาวพี่วาว
พี่ไหนอะพี่
พี่วาวพี่วาวมีรถพี่มีรถบ้านเป็นแท็กปะ
พี่อยู่ไหนอะ
มองกูจะไปเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรไอ้มีใจนี่
496 496 496พี่
อยู่นี่เฉยเร็ว
ยูบีทีมายูบีทีมายูบีทีมา
เออเอาดิยูพีมาดิยูพีเอาดิไอ้สัตว์
รีบไปพี่รีบไป
สัตว์รถ
ไม่ต้องเล่นต้องเล่น
ช่วยด้วยช่วยด้วยยูพีมึงจะขี่ไปทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ ได้ควายควายยังได้โล่ ควายไม่ได้โง่
นะคะ
ถ้าใกล้ๆซุนอ่ะที่ใกล้ซุนอ่ะแล้วเขาไม่มาไล่บัม อะไรอ่ะกดลงรถไปเลยนะจะได้ไม่ต้องโดนจับ
ได้พี่
กดโดดลงรถไปเลยจังหวะแบบรถช้าๆหรืออะไรเงี้ยตำรวจไม่สนหรอก เคลียร์รถก็จะพังน้ำมันก็จะหมด
ไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยตะกี้ผมกะจังหวะถูกแล้วนะเว้ยแต่ผมโดนในตัวไหนไม่รู้ตีอ่ะ ตีตัวหลังอ่ะ
พี่แป๊บนึงนะ
กะจังหวะถูกแล้วโดนขี้แบบขี้เบิ้ลอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลยกับไม้เบิ้ลอ่ะ โดนไม้เบิ้ลอ่ะไอ้เหี้ย ผมกะจังหวะไม้ให้เขาออกก่อนด้วยซ้ำนะเมื่อกี้นี้โดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เหี้ยกูต้องออกห่างผู้หญิงแล้ววะ
ฝากเพลง SAVAGE หน่อยได้ไหมครับแบบ
มีน้ำมันปะ
มีพี่
ฝากเพลงเหรอ
เยอะปะเต็มเลยปะ
ขอสัก
เต็มครับ
20,000 บิตได้ไหมฮะพอดีค่าตัวผมมันแพงอยู่นะจ้างโปรโมทอ่ะรู้ปะ เขาจ้างโปรโมทผมนี่เป็นแสนเลยนะ
เติมให้ทีเติมให้ทีขึ้นรถก่อน
จ้างโปรโมทถูกเกิน จ้างผมโปรโมทถูกไปเปล่า ค่าตัวผม100 ล้านเลยนะ จริงๆอ่ะสูสีกับโดนโดด้วยซ้ำนะ
หนูจะเป็นนิ่วแล้วอ่ะ
เฉยเฉยเฉยเบอร์กู
พี่ว่าพี่ไปส่งเองดีกว่าวะพี่ไปคนเดียวดีกว่า
เฉยเบอร์กู เฉยเบอร์กู เฉยเบอร์กูนะ16สภาพขี่ลงเขาไอสัตว์ถอยหลังลงกูไม่เคยเห็นนี่แหละไอ้เหี้ย เหี้ย สภาพขี่ลงเขาไอ้สัตว์กูก็เพิ่งเคยเห็นเลยเหี้ยเท่ดีว่ะแปลกใหม่เลยเหี้ย ไอ้เหี้ย เออเหี้ยเท่ดี
เคสเพื่อนเราน่าจะรอดแล้วนะ เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้จักรพรรดิเนี่ย พวกมัน
ไอ้เหี้ยเขาเรียกกูจักรพรรดิ
ทีนี้ก็เหลือแค่2เคสสินะกูกับสายลม
คิมิโนโตะ
ไอ้เหี้ย ตลกว่ะ
เดี๋ยวเบิกรถกลับ regroup กับเพื่อนนะ มีกล่องปะเดี๋ยวเราเบิกรถกลับไป regroup กับเพื่อนเดี๋ยวพี่ส่งตรงที่เบิก
ได้ค่ะพี่เอากล่องไหม
เอากล่องมา
กระเป๋าอะไรคะ
เจี๊ยอุ้มไม่เอาส่งเลยนี่ผ่านตำรวจไปเนี่ย ปุ๊บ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  เดี๋ยวไอ้เฮ้ยไอ้ควายตำรวจไอ้โง่มึงไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาถือศพอยู่ได้ไอ้เหี้ย มาละข้างหลังมาละ มาละตำรวจกูมาละด้านหลังอะ มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเห็นปะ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  โอ้โหไม่เห็นอีกไอ้เหี้ยไอ้ตำรวจนั้นโคตรโง่ กูก็สาเด้งโชว์นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันทำสถิติใหม่ไม่เอาตำรวจมาจับหน่อยสถิติแบบ20 นาทีไม่เอานะ เหี้ยนครบูดเนี่ย เนี่ยกดให้ด้วยบนเขาเนี่ยขึ้นมาดิ โดนก้อนหินล้มทับไป
ลงซ่อม
กิ้งลงเขาไปสัตว์กิ้งไป ดอกแดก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 เนี่ย เขี้ยก้อนหินลงมาทับหัวมันหน่อยดิสัตว์ เย้ยคิดว่าก้อนหินจะลงทับหัวมัน <laughs> มึงถอยหลังเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ อะไรอะ
พี่ลงไปส่งเองว่าจะเจอไหมตำรวจอะ
อะไรนะ
ถ้าพี่ลงไปส่งเราจะว่าจะเจอตำรวจไหม
ไม่รู้พี่ให้คุกกี้ทำนายกัน
กูส่งจุดไปแล้วนะจุดมันอยู่ที่เดิมเลยเฮียตำรวจ
ลงไป
โอ้ยปวดหัว
เอ้ย
โอ้ย
พี่ส่ง
โอ้ยโอ้ยปวดหัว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  โอ้ยอะไรวะเนี่ย ลุงใช้พอร์ตอะไรผมซื้อมา2 อันนะเมื่อวานนี้ ซื้ออะไรวะไอ เคอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ซื้อแหลกแหลกเล็กเล็กอะไรสักอย่าง ดูดเคแล้วมันไม่เข้าอ่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาอีกอันหนึ่ง ก็เหมือนเดิมอ่ะ เออ KS รู้สึกว่ามันก็ไม่ถึงเหมือนไอคอร์สอ่ะ ต้องยาเส้นนะพันยาเส้นเลย <laughs> สัตว์ ไอ้เหี้ยละ ถึงจนปวดหัวแน่เหี้ยยาเส้นอะ โอ้ย มึงจะขับขึ้นขับลงทำเหี้ยอะไรมึงต้องขับไปทางนู้นดิทางขับมาทางนี้ตำรวจถ้าตำรวจมามันก็มาหาเจอดิสัตว์ มึงต้องขับขึ้นไปแล้วลงไปข้างล่างแล้วค่อยวนไปอีกทีนึง ถ้ามึงอยู่แต่ตรงนี้ตำรวจมันก็หาเจอดิเหี้ยบินฮอมาก็เจอแล้วไอ้สัตว์ รถมึงไม่ได้ชนเหี้ยอะไรเลยนะกูเห็นนะมึงรีบซ่อมเกินไปวะเนี่ย ตอนนี้ดูแต่ผ่อนเหรอสลับครับสลับเป็นไอคอร์สบ้าง รอไอคอร์สมันหมดก่อนเพราะว่าผมซื้อมาเยอะจัด ถามจริงตำรวจมึงไม่เห็นนะ ว้าวเหินได้สวย ต้นไม้อยู่ข้างหน้าว่าชน 100% โอ้ยถอยหลังว่ะเฮ้ยของจริงจัดเด็ดเค ไอ้เหี้ย ของจริงเกินพี่ทำไมพี่แบบตึงเกินอะ ตึงจัดอะ เหี้ยพี่ของจริงเกินไปป่ะ เหี้ยพี่เจอมัดแต่งไล่นะพี่ พี่ขี่แท็กนะพี่นะ อย่าลกดิอย่าลกดิไอ้เหี้ยอย่าลกดิ อย่าลกดิ เหี้ยลกปะดะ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 ไอ้เหี้ยอะไรดะลกปะดะ พี่ลกปะดะพี่ ลกปะดะต้นไม้พี่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้พี่ลกพี่ลกพี่ลกแล้วพี่ลกแล้วอันเนี้ยพี่ลกพี่ลกพี่ลกผมว่าพี่ลก พี่ลกแล้วอันเนี้ยก้อนหินพี่ก้อนหินพี่มันไม่ใช่ทางพี่ลกแล้วอันเนี้ยผมว่าพี่ลกรถพี่จะพังละพี่ลกเกินพี่ลกเกินซ่อมรถก่อนเร็วซ่อม เออไม่ซ่อมตรงนี้ไม่ได้พี่กิ้งแน่นอนพี่ถ้าพี่ซ่อมตรงเนี้ย พี่ไม่ได้พี่ กิ้งมะเนี่ยถ้าพี่ลงอ่ะ พี่ต้องตะแคงข้างตะแคงข้างพี่ต้องแคงตะแคงป่ะแต่อันนี้มันไม่ได้พี่ตะแคงข้างสิ เออตรงเนี้ยได้พี่ เออ นี่พี่เอาไอ้เหี้ยเหินไปไหนตำรวจกู ตำรวจกูพุ่งไม่เอาใครเลย ก็ดามดูไม่จะทิ้งตาเธอไปแวร์คิง ลกแล้วหอมาแล้วลกมาแล้วลกแล้ว ลกแล้วไอ้เหี้ยนี่ลกแล้วลกแล้วลกแล้วหอบาไอ้สัตว์ลกแล้วลกแล้ว ลก 100% ครับลกแล้ว ลกแล้วลกแล้ว ลกแล้วไอ้เหี้ยลกแล้ว เฮ้ยพิงเอ๋ยสัตว์ น่าเก็บอาวุธหมดปะ JK อะ เชี่ยจีเอ๋อ
10 นาที 100 บิต
สู้ยังไงให้ไหวผมว่าไหวนะเว้ย ถ้าเล่นกันดีๆมาครบทุกคนอะ ต่อให้มีกัน24คนก็ไหว JK ไม่ได้กระจอกนะ แพ้จำนวนคุณจะพูดเรื่องจำนวนไม่ได้ครับ เราแพ้จำนวนมาทุกครั้งอยู่แล้ว เรื่องจำนวนอะตัดทิ้งไปได้เลยครับ คือมันยิงถึงแล้วพี่ มี29ออกไป6คน6คน1 2 3 4 5 6เหลือ23คน ถึงต้องดูเวลาครับว่าตอนเนี้ย จะรักกันได้แค่ไหน จะเข้ามาแค่ไหนถ้าเข้าน้อยอ่ะรู้แล้ว เริ่มรู้แล้วครับ ใจเริ่มถอด ถ้ามีไม่ถึง10ก็ตามนั้นนะฮะ มาแล้วตำรวจมาแล้วไอ้สัตว์ ผมไม่กลัวแก๊งไหนอุ้มเลยนะยกเว้นดีจีอะ ตอนเนี้ยนะ สกอตเหรอสกอตแค่แชงคนเดียวอ่ะ เพราะมันเคยโดนไอ้แชงอุ้มไง แต่ตอนนี้ผมจะอ้วกละ อีกแป๊บหนึ่งจะอ้วกละ ผมเริ่มใกล้อ้วกแล้วครับ เริ่มจะอ้วกแล้วไอ้เหี้ย ต้นไม้ไปข้างหน้า เสาไฟฟ้าก็ได้นี่คุมรถไม่เป็นเลยเนี่ยไอเนี้ยคุมรถไม่เป็นเลยเนี่ยรถพังแล้วเนี่ย อะไร คุมรถไม่เป็นเลยลงมาคุมรถไม่ได้เลยคนนะ โหต้นไม้ข้างหน้า
เรียบร้อยเหลือแต่ชื่อแน่นอน
ลงน้ำว่ะคิดสั้นจัดเฮีย คิดโคตรสั้น ตำรวจกูบอกเลยขั้นเทพไอ้เหี้ย มึงลงมามึงโดนแล้วเนี่ยโคตรคิดสั้น คิดสั้นที่เหี้ย
พ่อหนุ่ม ฮัลโหลครับ
คิดสั้นจัดอะบอกเลยเหี้ยยากไอ้เหี้ยตำรวจประเทศกูอะเก่งสัตว์ในน้ำอะ
รถมันบักขาโทษทีครับ
เดี๋ยวผมเอาไป
มาแล้วโดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย
ลงไว้ได้เมื่อกี้
อะไรพี่ได้แล้ว
มึงดูดิมึงกระโดดแม่งกระโดดไปล้อข้างหน้ามึงจะหนียังไงได้วะไอ้เหี้ยตำรวจอะดูดิดัก3จุดอะ1จุดตรงนี้1จุด
ร้านอยู่นี่อยู่นี่
1จุด
หมอไปไหนอะ
โคตรยากอะ
ไหนอะอ๋อ
ดึงต่อไปดึงต่อไป
ปล่อยศพมาครับปล่อยศพมาครับ
ยากจัดกล้าพูดเลย
ปล่อยศพมาครับ
ผมนี่ผม
ไม่ให้เขาปล่อยก็ได้ให้เขาปล่อยก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปล่อยศพมาครับปล่อยแล้วครับโอเคชุบเลยครับ
ชุบเลยใช่ไหมโอเค
ไอ้
ชุบเลยชุบเลย
น่าจะนานแล้ว
นานแล้วเอ้ยนานอยู่นานอยู่
นานอยู่เพราะตามมาตั้งแต่โคเคนแล้ว ฮอหมอตามเหงา
ขอบคุณครับ
ใส่บินนะลุง
เนี่ยมีบุกติมารับพอดีเลยนะ
โอ้โหปกติมันรับ
ไปพี่หนอ
ไม่เขามีบุกติมารับ
ไปด้วยมีคนมารับใช่ไหมโอเคโอเค
ไปตัวตีตัวตี
ใจเย็นใจเย็นพี่โน
รอดป่ะเพื่อนเรารอดกี่คนแล้วอ่ะ
แจ็ครอดแล้ว
เหลือใครอ่ะ
แจ็ครอดเซิร์กยังไม่รับสมรอดเหลือตีกับ นั่นแหละ